เสื่อใน perception ของคนใน generation ของผมนะครับอาจจะมองว่าด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมีความโบราณจำเจแบบเดิมๆมาตลอดอาจจะไม่ได้เป็นสินค้าที่อยู่ในความต้องการของคนใน generation ผมสักเท่าไหร่ครับ MAT-ER นะครับเราเป็น the mat maker for every matter เราเป็นโรงงานเองเราผลิตเองเรา position ตัวเองเป็น mat nurse ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่มาจากเสื่อเนี่ยเราสามารถเนรมิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ให้กับกลุ่มลูกค้าได้ทุกกลุ่ม ของเราเป็นโรงงานมาตั้งแต่รุ่นของอากงแล้วนะครับคือเสื่อเนี่ยอยู่ในเป็น industry ที่อยู่ใน downtrend มาหลักสิบปีแล้วซึ่งมีการแข่งขันเรื่อง price war กันค่อนข้างรุนแรงมากซึ่งถ้าเราไม่ differentiate ตัวเองออกมาทำจับตลาดใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าธุรกิจของเราอาจจะไปต่อได้ยากมากๆ เสื่อของ MAT-ER เนี่ยมีความแตกต่างหนึ่งด้วยเรื่องดีไซน์นอกจากเราจะพัฒนาตัวลวดลายให้มีความทันสมัยไม่จำกัด Pantone เลยสามารถ customize ดีไซน์ตาม request ของลูกค้าก็ได้เรายังนำตัวเสื่อเนี่ยพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อีกสามารถเป็นอะไรก็ได้ไม่ใช่แค่ปูพื้นนะครับสามารถเป็นกระเป๋าก็ได้เป็นเสื่อรองจานก็ได้ เป็นเบาะรองนั่งก็ได้ bean bag เสื่อแทนพรมนะครับที่ใช้ตกแต่งบ้าน indoor outdoor คุณสมบัตินะครับจะถักทอแน่นกว่าเสื่อทั่วไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เคลือบสาร ยู วี inhibitor เพื่อสามารถให้ใช้งาน outdoor ได้ไม่กรอบไม่แตกที่สำคัญเสื่อของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานสากล อาร์ ซี เอส Recycle Claim Standard ซึ่งเป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งได้รับการยอมรับในระดับสากลครับ ตัวแบรนด์ MAT-ER เนี่ยเราเน้นการทำการตลาดออนไลน์เจาะกลุ่มลูกค้าผ่านฐานออนไลน์เนื่องจากเครื่องมือก่อนออนไลน์เนี่ยสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทีละจำนวนมากๆเป็นความโชคดีของ generation ของเรามากๆเลยซึ่งเราก็สามารถทำคอนเทนต์ส่งให้ เค โอ แอล ซึ่งเจาะกลุ่มตลาดที่มากมายหลากหลายมากขึ้นในสมัยก่อนเนี่ยจะมีแค่กลุ่ม Baby Boomer เนอะที่จะนึกถึงผลิตภัณฑ์เสื่อแต่สมัยเนี่ยกลุ่ม Gen X Gen Y Gen Z เนี่ยก็สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์เสื่อได้ คือจริงๆยอดขายของ MAT-ER ถ้าเป็นสัดตีเป็นสัดส่วนแล้วจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงงานตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาก็มีการเติบโตขึ้นทุกปีทุกปีครับซึ่งในอนาคตก็คิดว่าจะขยายไปในตลาดต่างประเทศให้มากขึ้นเนื่องจากผมแน่นอนครับเราทำแบรนด์ MAT-ER วันนี้ในอนาคตต้องมีลูกคู่แข่งเข้ามาในตลาดนี้มากขึ้นก็คิดว่าการเติบโตในตลาดต่างประเทศเนี่ยจะสามารถทำให้เราก้าวกระโดดออกจาก Red Ocean ในประเทศไทยในอนาคตได้ในระยะยาวเนี่ยจะขยายยอดขายไปได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ หลังจากที่เรา รับช่วงต่อธุรกิจมาจากครอบครัวนะครับเราต้องกล้า move ตัวเองออกมาจาก safe zone หรือ comfort zone หรือจากตลาดเดิมๆเราต้องกล้าคิดออกนอกกรอบกล้าจับกลุ่มตลาดใหม่ๆกลุ่ม Gen Y Gen Z กลุ่มที่เป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งกลุ่มกลุ่มลูกค้าเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วทุกอย่างต้องฮิตตามกระแสมาทุกอย่างมาไวไปไวก็ต้องจับกระแสให้ทัน